สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ วันนี้จะพาพี่น้องมารับชมมุมดีๆของพม่านะคะ จากที่เรา เครียดกับเรื่องของพม่าปากดีปากแจ๋ว เหิมเกริมในประเทศไทยมาก็หลายวันแล้ว วันนี้ก็จะมาให้ พี่น้องได้รับชม มุมดีๆของชาวพม่าแล้วก็ ยูทูบเบอร์ที่น่ารักของพม่าคือน้องนินินอินเชียงตุงนะคะ ถ้าใครอยาก ชมคลิปเต็มก็ไปที่ช่องนินิน อินเชียงตุงนะคะ เป็นกำลังใจให้เธอนะคะ เธอเป็น เปรียบเหมือนนะคะ ทูตวัฒนธรรม ระหว่างไทยพม่าได้อย่างดีทีเดียวนะคะ ชาวพม่าหลายๆคนที่ออกมากร่างออกมาทำเรื่องในประเทศไทยก็ควรดูเธอเป็นตัวอย่างนะคะ เธอเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้ คนไทยหลายๆคนชื่นชมในตัวเธอนะคะ น้องนินินอินเชียงตุง เดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปพร้อมๆกันนะคะ ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้คนเยอะมาก
ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ กลัวติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะ เพราะว่าดารานักร้องเขากำลังร้องเพลง cover โอเคนะคะอยู่นะคะ ตอนนี้คืนนี้ ไม่รู้ว่าจะเข้างานทางไหน เพราะว่าทางด้านขวามือเวที ทางด้านซ้ายมือเวทีเต็มไปหมดเลย ก็เลยลองทำตัวรีบๆ และลองแทรกเข้าไปดู แต่เขาหันมามองหน้าปุ๊บเราก็ไม่กล้าแทรกแล้วเนาะ แล้วมันแทรกเข้าไม่ได้ คือเต็มหมดเลย ข้างหน้าเวที ข้างหลังเวที ข้างๆเวที สองข้างก็เต็มไปหมดเลยค่ะ ชั้น2ก็เต็มค่ะ ชั้น3ก็เต็มค่ะ หาทางขึ้นบันไดเลื่อนยังไม่เจอเลยค่ะ แล้วก็มาเจอนี่ทางนี้เนาะ คืนนี้วนเดินวนรอบๆห้างเนี่ย2รอบแล้วนะคะ ก็คือหาทางขึ้นบันไดเลื่อนไม่เจอ เพราะคือคนอัดแน่นมาก จะแทรกตัวเข้าไปทางไหนก็ไม่ได้ค่ะสุดท้ายก็เลยติดต่อไปที่คุณยอดยิ่งนะคะ อัครราชทูตที่ปรึกษาเนาะว่าเข้างานไม่ได้เลยนะคะ พี่เขาก็แนะนำให้มาทางใต้บันไดเลื่อนที่นี่แดนเซอร์เขากำลังจะเดินออกไปค่ะ โอ้ คนเยอะมาก
น้ำเงิน โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ คนเยอะมากค่ะ แทรกเข้ามาไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยว ค่ะ ลงเวที
တချို့နေရာလေးတွေတတိယတဲ့တချို့နေရာလေးတွေညီမလေးတို့ဒီတနေရာလေးတွေနော်
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ပြီးတော့ ဟိုး တောက် အရန်ဆိုရင်လူကောင်းနေတာဒီတောက်ရဲ့ ဒီနေရာလေးတွေရဲ့နော်
ค่ะ ค่ะ
အရှိတန်းမှာ ရှိတဲ့ညီမ လေးတွေ အမ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
နော် နောက်ထပ်ပြီးတောင်းဆိုပါတယ်
ขออนุญาตนะคะ
ရာနပတ်ရဲ့ဖြော်ရည်တင်ဆက်မှုပဲဖြစ်ပါတယ်လက်ခုပ်တော်များနဲ့ကြိုဆိုပေးပါဦးဗျာ။ မင်္ဂလာပါสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมกันนภัทรนะฮะ ขออนุญาตร้องเพลงแรกของตัวเองนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
หน้าอีฉันมีความสุขมากเลยค่ะ enjoy มากร้องเพลงพี่กันนภัทรได้ทุกเพลงเลยค่ะ ท่านที่ใส่แว่นสีดำนะคะผู้ช่วยทูตทหารบกค่ะกับพี่ภรรยาคุณผู้หญิงค่ะทำป้ายไฟมาเชียร์ด้วยนะคะ คำว่าห้างแตกเนี่ยคือเคยได้ยินมานานละก็ได้เห็นของจริงรอบนี้แหละห้างแตกจริงๆค่ะ
ขอบพระคุณมาลัยน้ำใจ จากพี่ๆทีมงาน ทุกท่านในวันนี้นะครับ မင်္ဂလာပါ สวัสดีครับ မင်္ဂလာပါရန်ကုန်မြန်မာမိုက်တယ်
ผู้เข้ารอบแข่งขัน4คนสุดท้ายนะคะถ้านับจากทางซ้ายมือก็คือคนที่1บารอนเฮงค่ะจากเชียงตุงค่ะคนที่2เป็นนายแบบนะคะมีแฟนคลับที่ไทยเยอะเลยคนที่สวมหมวกนะและคนที่3ใจเหล่าแสงจากท่าขี้เหล็กค่ะและคนที่4คือพี่แว่นนะลางานจากที่เกาหลีมาเพื่อบินมาแข่งขันร้องเพลงที่งานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
Popular here today from GMMTV's hit series Only Boo. Please welcome C. Kin An Ashi.
ဖြည်းဖြည်းပါမလောပါနဲ့
น้องๆ4คนน่ารักมากเลยนะคะ entertain ก็เก่งร้องเพลงก็เพราะหล่อก็หล่ออีกนะคะเห็นแล้วโอ้ยกระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะไม่แปลกเลยที่มีแฟนคลับมารอตั้งแต่ตี 5บางคนนี่มาจากต่างจังหวัดเลยนะคะมาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยค่ะเสียงกรี๊ดนี่ดังเลย
อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับที่เข้ามาในวันนี้บางคนเนี่ยมารอตั้งแต่ตี 5ก็คือมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับบางคนเนี่ยก็มาจากต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ชมจากทางบ้านอาจจะฝากผลงานได้เลยก็ได้นะครับในรอบนี้งั้นเริ่มจากซีกับทีมก่อนไหมถ้าอย่างนั้นครับผม
ครับผม ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาในวันนี้นะครับผม ครับ
จริงๆ พวกเราดีใจมากนะฮะที่ อุตส่าห์มาหาถึงที่นี่เลยฮะ มากันเยอะมาก ต้องขอบคุณจริงๆฮะ
เป็นพันวันนี้
แต่พอมาจริงโอ้โหเยอะมาก
เยอะมากห้างแตกนะครับวันนี้
ใช่ครับผม ใช่ผมน่ารักกันมากเลยครับ
Invite His Excellency Mr. Mongkol Visitstam, Ambassador of Thailand to Myanmar, onto the stage to present the award for the contestant. เรียนเชิญท่านทูตครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับ
အဲ့တော့များရဲ့လက်ခုပ်တန်လေးနဲ့ဂုဏ်ပြုပေးပါအောင်ခင်ဗျ။
So I will begin by announcing the award.
ဝင်နာကိုကြေညာပေးနေရဖြစ်ပါတယ်ဝင်နာပါကျန်တဲ့တယောက်က automatic နော်ဒါဒုတိယဆုဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ Alright.
T 11 Baron Hay! Congratulations!
Congratulations T11 Baron Hand ဖြစ်ပါ တယ်။
Please step forward. มาข้างหน้าเลยครับ มาข้างหน้าเลยลูก
Come on, Soccer Club, make some noise. လက်ခုပ်တန်လေးကြားပြရတယ်ထပ်ပြီးတော့
Please step forward มาแบรอนมาด้านหน้าเลยลูก มาข้างหน้าเลยครับ And of course, the winner is receiving his trophy from the Royal Thai Embassy.
ကျွန်တော်တို့ဒါ champion ဆုနဲ့ US dollar 3500ကိုရရှိသွားတာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
Yes, and as Kun Andy said, he is also receiving $3,500 US.
รู้สึกดีใจและขอบคุณมากเลยที่ทางสถานทูตไทยจัดงานไทย festival ครั้งแรกในพม่าเลย เพราะสมัยก่อนเนี่ยเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นสิงคโปร์เขาก็จะแบบโอ๊ยไปเที่ยวงานไทยอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเราก็อยากมี moment แบบนั้นบ้าง ตอนนี้ก็ได้ไปเที่ยวงานไทย festival จริงๆแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ในงานก็ได้ถ่ายรูปกับท่านผู้ใหญ่นะคะผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างๆนะคะได้ถ่ายรูปกับสี่ท่านนี้ในเฟรมเดียวก็ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้หญิงของผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกด้วยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่เอ็นดูมดตัวน้อยๆในงานอย่างนี้แล้วก็ช่องเล็กๆนินินเชียงตุงค่ะขอบพระคุณมากค่ะวันนี้ก็จะลาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนินินอินเมียนมานินินเชียงตุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบ